Golf นาห้า
เอาล่ะทุกคน และในวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Ark Survival พาร์ทที่ 3 แล้วนะ ต่อจากพาร์ทที่แล้วที่เราห่างหายกันไปตั้งเดือนหนึ่งทุกคน แล้วเราก็กลับมาแล้ว กลับมาลงคลิปละ <coughs> และภารกิจใน EP นี้คือเราจะมาสร้างบ้าน วันนี้จะสร้างบ้านของแท้ละ จะบ่จับไดโนเสาร์ จะบ่สร้างอาน เราจะสร้างบ้านทุกคน อันดับแรกคือสร้างเตียงนอนก่อน จุดเซฟเด้ ตัดไม้ ตัดไม้ ได้เวลาคราฟเตียงนอน เสร็จแล้วเตียงนอน เย้ ได้เตียงนอนละ แต่เขาอยากได้อันนี้นะ <laughs> จะไปจิงไดโนเสาร์ มาเลข 5 วางเตียงนอนเขาไว้บอน นี่ใกล้ๆไฟ นี่ ใกล้ๆไฟ อ๋อ แล้วไอ้เวลานี่คืออย่าง เวลานะ เวลานี่คือไรนี่ ว่าแต่ต้นไม้มันจะปลงเองบ่ <laughs> ไม่แน่ <laughs> อาจจะบ่ปลงก็ได้ อาจจะบ่งอกมาใหม่ แต่ไอ้หญ้าน่าจะปลงมาใหม่อยู่มั้งเนาะ มา เก็บครบแล้วเราก็เริ่มสร้างบ้านเลย มา เริ่มจากเอากำแพงไว้นี่ ก็เอาอันนี้ไว้นี่ yeah อันนี้เป็นระเบียงเขา อันนี้นะ เป็นระเบียง เขาก็เริ่มมีภูมิฐานแล้วได้นี่ทุกคน yeah เอาเบิดละ โอเค เบิดละ เดี๋ยวเราจะต้องวางพื้นใส่ประตูนะ บ่ซั้นเราขึ้นบ่ได้ บ่ซั้นเราจะขึ้นบ่ได้ อันนี้แม่นระเบียงเขา นี่ อุ้ย โคตรงามเลย แค่คิดภาพก็สวยแล้ว อ้อ มันลอยได้วะ มา แล้วก็เราก็ต้องคราฟหลังคามาอีก yeah โอเค หลังคา หลังคา คราฟมาจาก 2 อัน ลากมานี่เลย บ้านแสนรักของเรา เดี๋ยวบอนนี่นี่เขาจะให้เป็นหน้าต่างทุกคน แม่นละ หน้าต่างบ้าน อุ้ย เขาหิวอาหารว่ะ การออกแรงทำให้เราหิวอาหารเด็กๆ อุ้ย บ่แม่นหิวอาหารธรรมดา เขาหิวน้ำอีก บ่ได้แต่หิวอาหารอย่างเดียว เราหิวน้ำด้วย แต่น้ำทะเลนี่บ่เค็มว่ะเนาะทุกคนเนาะ สดชื่นจริงๆ น้ำไม่เค็มเนี่ย แต่ว่ามันขึ้นยากเลยนะ <laughs> ขึ้นยากจัดๆ มาตัดไม้ต่อทุกคน ตัดไม้ต่อ ภารกิจของเราคือการสร้างบ้านของเราให้มีภูมิฐาน บ้านเราแรกๆจะหลังน้อยก่อนทุกคน <laughs> จะหลังจิ๋วก่อน เดี๋ยวอนาคตมันจะหลังใหญ่ มา บ้านเราใกล้สมบูรณ์แบบแล้วทุกคน ใกล้สมบูรณ์แบบละ ใกล้สมบูรณ์แบบแล้ว โอ้ ลูกบังพ่อน่ะโจลูโน่ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ฮะ ไอ้บ้าเอ้ย เอ้า เขาลงไปวาง What the fuck บ่เป็นหยังทุกคน เดี๋ยวเราจะคราฟอีกอันหนึ่ง <laughs> มา คราฟอีกอันหนึ่ง หรือว่าเราต้องหันด้านมาทางนี้ แม่นบ่ เออ นี่จังซี่มันค่อยขึ้นง่ายแน่ yeah อู้ เวลอัพอีก สวย เออ จังซี่มันค่อยขึ้นง่ายแน่ เดี๋ยวจะอัพทางด้านของ ความเร็ว <laughs> เอาไว้หนีไดโนเสาร์ เออ ฉันคือความเร็ว ฉันคือความเร็ว <laughs> เอาไว้แลนหนีอย่างเดียวนะ อันนี้นะ อันนี้มันเอาไปต้มน้ำ เออ น่าจะต้มน้ำแหละ เบิ่งทรงอะ อันนี้มันอย่างถั่วว่ะ ถั่วของอาเนีย <laughs> มา อุ้ย เขายังเหลือนี่อยู่ตัว เดี๋ยว เฮ้ย ทุกคน ทุกคน ศัตรูของเรามาแล้ว โจลูโน่ตามพ่อมา มา มา ขอเบิ่งเวลดู ขอเบิ่งเวลดู ขอดูเลเวลหน่อยครับ ว่าเวลเท่าไหร่ เวล 4 อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวจะตายเอา โจลูโน่ ลูก อย่าฟาดตุยมันเถอะ พ่อขอตีมันสลบก่อน โอ๊ย เชี่ยทุกคน ข่อยกระดูกหัก ข่อยจะตายแล้วทุกคน ข่อยจะตายแล้ว อ้า โจลูโน่รอดบ่ มาเลเวล 4 ได้โจลูโน่เลเวล 9 เออ ฮะ อ๋อ โจลูโน่ฆ่าได้ โจลูโน่ ลูกปลอดภัยหรือเปล่า เอาเนื้อเฮามา มา โจลูโน่ปลอดภัยเนาะ มา โอ้โห โจลูโน่เกือบตุยทุกคน บอกเลเวล 4 เนี่ย ถึงเอาเรื่องนะ ฆ่าฉันเหรอ ตามพ่อมา ไอ้หนู โอเค มา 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 อยู่เฉยๆลูก บ้านเราก็เริ่มแบบใกล้แล้วแล้วทุกคนอีกนิดเดียวเราเหลือกำแพงอีกนิดนึง ตัดไม้ต่อตัดไม้ต่อ มามามา ตัดไม้ต่อ อือ อืออือ มามาสร้างบ้านต่อเอาสร้างบ้านต่อ นี่คือหน้าต่างทุกคนนี่คือประตู นี่อันนี้ประตูของเขาอันนี้คือหน้าต่างทุกคนนี่จะได้เห็นว่ามีไดโนเสาร์ แอบเข้ามาตุ๋ยเขาตอนไหนก็ได้ ถึงว่าหน้าบ้านของเขาจะอาจจะทุลักทุเลไปนิดนึงแต่มันก็ขึ้นได้ทุกคนบ่จำเป็นต้องโดดให้เสียแฮงเด้ ทุกคนสำหรับ EP นี้เราก็ได้สร้างบ้านของเราไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะกับได้ล่าเนื้อพาจูรูโน่ไปฟาร์มเวลให้ฮอดเลเวล10ละเนาะไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ เจอกัน
今のには何ができるの？時を止めてもスタープ
ทุกคน ตัวอย่างนะ เดี๋ยวเอิญโจรูโน่มาก่อน เจ้านั่นยังไงล่ะ ไอ้ที่มันอยู่ข้างหน้าของเราโจรูโน่ลูกพ่ออเวนเจอร์ ลบพลัง เฮ้ยมันมาแล้วโจรูโน่ลูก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  ตาย ตายซะเถอะแก ตายซะ ไอ้จิ๋ว
今のディオには何ができるの？時を止めてもスタープラチナが動けるなら無駄無駄無駄ばかり言ってらんないような状態。